สวัสดีครับ เอฟ ซี มาวันนี้ผมรีวิวให้เต็มๆไปนะผมโพสต์ไปแล้วว่ามีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคือ Isuzu Stealth นะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมพามารีวิวนะต้องบอกก่อนคันนี้ไมล์สามหมื่นหกพันอ่ารุ่นย่อยเป็น Stealth นะครับปีสิบเก้าเกียร์ธรรมดานะครับมาเดี๋ยวผมพามารีวิวเนาะ อันดับแรกนะครับ Stealth เนี่ย กระจังเขาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ จุดโคมตรงบนโคมไฟนี่ก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเป็นโครเมียมเนาะอ่ามีไฟ multi-reflector ไฟโปรเจคเตอร์นะครับอ่าด้านล่างก็จะมีเนี่ยลวดลายสวยนะครับ Stealth นี่เป็นรุ่นพิเศษอ่าถ้าจะซื้อ Stealth เนี่ยราคาจะสูงกว่าปกตินะอ่าล้อ ที สามสิบเจ็ดยาง Nitto สี่สองศูนย์ไม่ได้ดัดแหนบไม่ได้โหลดไม่ได้ย้ายแหนบอะไรทั้งสิ้นเดิมๆ standard สีขาวมุกนะครับอ่าแซดพัทีฟนะเดิมๆเนี่ย standard เลยนะครับก็มีแค่ล้ออย่างเดียวนะเดี๋ยวผมพาเปิดภายในให้ดูนะครับ นี่ Stealth อันดับแรกดูที่นี่ก่อนเลยครับเนี่ย Stealth แท้นะ นะครับจริงๆแต่งกันได้แต่คันนี้ Stealth แท้ผมรับประกันว่า Stealth แท้นะครับเบาะไฟฟ้ามี navigator อ่านะครับ book service กุญแจสำรองครบ นะครับไมล์สามหมื่นหก อีก สี่พัน กิโลเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับเพิ่งเข้าศูนย์ไปแค่สามครั้งดูเบาะโคตรใหม่ เจ้าของเก่าแกมีหลายคันคือแบบใช้ไม่ทั่วถึงรถมันก็เลยไม่ไม่เยอะอ่าปีสิบเก้านะคันนี้ สิบเก้าจุดสิบเก้า แท้เลยนะครับอ่ะผมเปิดราคาให้เลยแล้วกันนะเมื่อกี้พ่อใหญ่เปิดไปแล้วนะครับวันนี้จัดไป หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ เอฟ ซี หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทอ่าถ้าผ่อนนะครับหกปีอยู่ประมาณหมื่นหมื่นสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่อนเจ็ดปีแปดสี่งวดนะครับก็อาจจะผ่อนถูกลงมานะครับหรือ ถ้าใครมีเครดิตนะอยากจัดเกินจัดกลับบ้านจัดแถมก็สามารถจัดได้เยอะเพราะว่า อีซูซุราคากลางเขาจัดได้ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงทักมาได้เลยรีบเลยนะครับคันนี้พร้อมขายพร้อมปล่อยเลยกลับบ้านปีใหม่หล่อๆครับ เอฟ ซี